ในตรงนี้ก็ได้ครับเข้าเข้าเข้ามาชม วัตถุประสงค์ของพิพิธภัณฑ์นี้ก็เพื่อให้ ให้ชาวบ้านมาดูของเก่าที่เคยถูกใช้ไม่เป็นไร ก็ตามสะดวกก็มีมีจุดมุ่งหมายที่ต้องการที่จะให้ คนเนี่ยมาดูของที่เคยถูกใช้ในนี้ครับ ก็เข้าตรงนี้ก็ได้ในนี้เป็นของของผมแล้วก็ของชาวบ้านเขามาฝากก็ลงทะเบียนไว้ของพิพิธภัณฑ์นะครับเอ่อถ้าตรงนี้เริ่มจากตรงนี้ก็นี่คือของของของ ชาวบ้านเลยของคนจีนพายเรือขายกาแฟ เขาจะไว้ท่าเรือแล้วก็ดึงเข้าดึงออกจะมีเสียงแตรแต่นี่มันเสียดึงออกดังแต่ดึงเข้าไม่ดังเป็นแตรขายกาแฟ ไว้ข้างๆจะนอนข้างๆนี่ครับ แล้วเสียงจะดัง ก้องแม่น้ำ เมื่อเขาชาวบ้านได้ยินก็เตรียมขันเพื่อซื้อโอเลี้ยงขันก็อยู่นั่นนะครับ และนี่ก็เป็นรถเข็น ไม้สักของน้องสาวผมปีสองพันห้าร้อยเจ็ด นะเป็นรถ ก่อนจะขึ้นเนี่ยก็จะเอาเนี่ยออกก่อน แล้วก็ป้อนข้าวป้อน ก็คนก็ถามว่าทำไมมันเตี้ยจังถ้าของฝรั่งจะสูงใช่ไหมครับ อันนี้มีจุดประสงค์ให้พี่เลี้ยงน้อง คือพี่ ตัดผมอ่ะตอนนั้นก็อายุประมาณสัก สักสักสี่ขวบน้องก็สักหนึ่งขวบ ก็เลี้ยงเอ่ออันนี้ก็เป็นของชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่เคยถูกใช้หมดไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เอ่อตัดผมกรรไกรแบตเตอเลี่ยน แล้วก็เอ่อมีดโกนเอาเข้ามาได้เลยครับเข้ามา แต่ถ้ามันถอดยากก็ไม่ต้องถอดก็ได้ถ้าถอดก็ได้ เนี่ยดูได้นะครับเนี่ยมาหลายๆคนดีจะได้อธิบายสะดวก อันนี้เป็นโต๊ะโต๊ะตัดผมเนี่ยนะครับ ถูกตัดมาประมาณหมื่นเป็นหมื่นหัวนะรวมทั้งขนด้วย อันนี้ของเก่าแต่เบาะนี้ใหม่นะครับคนของอูยุ่ง นะครับเอ่อเป็นเบาะรุ่นแรกๆอันนี้เป็นเครื่องมือในการตัดผม เรียกว่าแบตเตอเลี่ยนสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าก็ใช้มือ แล้วก็ใช้ มีดโกนมีดโกนก็จะมีแผ่นหนังเพื่อรับมีดโกนตรงนี้ครับ นะแล้วตรงนี้สมัยก่อนผู้ชายสมัยก่อนก็ใส่ครีมใส่ผม อันนี้ของเก่านะครับสี่สิบกว่าปีแล้ว กลิ่นก็ยังหอมอยู่ ให้ดมแต่ไม่ให้ควักนะครับเพราะว่าเอาไว้ให้ท่องเที่ยวดม
อันนี้เป็นอะไรครับ
ครีมใส่ผมครับ สี่สิบกว่าปีไม่เสียนะครับ หอมไหมครับ ของดั้งเดิมสมัยก่อนนั้นดาราลือชัยมิตรเพชรลาไอ้มิตรชัยยาสมบัติต้องใส่ครีมใส่ผมรุ่นพ่อรุ่นปู่นะต้องใส่ครับ อันนี้ก็พอพอพอถัดออกมานะครับอันนี้ก็เป็น รูปเก่าๆแล้วก็เป็นมีจระเข้สองตัวเป็น ลูกศิษย์ศาลเจ้ามีโรงตีเหล็กมีดนตรีจีนโบราณอะไรเงี้ยนะครับข้างในก็พอดูได้นะครับเข้าห้องน้ำได้อันนี้คือย่อๆแล้วก็ คำอธิบายยังไม่ค่อยดีเพราะว่าก็ตามสภาพนะครับเราก็ค่อยๆค่อยๆดูและถ่ายรูป